สวัสดีทักทายกันได้นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกัน กับพี่ตำรวจคนหนึ่งค่ะ ที่คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นในโซเชียลด้วยนะคะ พี่คนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็เขาก็มีการปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ต ถ้าใครอยู่ที่ภูเก็ตก็สามารถทักทายได้นะคะ อาจจะรู้จักหรือเคยเห็นหน้าพี่เขาเวลาปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะก็แน่นอนค่ะทุกๆสัปดาห์นะคะ เราจะมีการไลฟ์สดนะคะ พูดคุยกับคุณผู้ชมนะคะ รวมถึงพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราที่ต้องบอกว่ามีหลากหลายเรื่องราวนะคะ มีทั้งเรื่อง ไลฟ์สไตล์ตำรวจทำดีนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องราวที่มีประเด็นอยู่ในกระแสนั้นๆด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ หรือว่าพี่ตำรวจท่านหนึ่งค่ะที่มีความสามารถหลากหลายนะคะ นอกจากการที่เขาเนี่ยรับ อาชีพเป็นข้าราชการตำรวจแล้วนะคะ ก็ยังมีงานอดิเรกที่น่าสนใจ แล้วก็เขาเรียกว่าเรียกเสียงฮือฮาในโลกโซเชียลหลายครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะคะ หรือว่าการเต้นบีบอย รวมถึงณปัจจุบันนี้เขาก็มีการแบบเป็นช่างภาพก็ ชอบมากเลยนะคะ ตอนนี้ทำให้มีเขาเรียกกระแสออกมาอยู่เป็นระยะระยะนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยนะคะกับสิบตำรวจเอกเนตรพิรุณสุขศรีนะคะ ตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
เรียกกันแบบที่เราคุยกันประจำนะคะพี่โทก
ครับครับครับ
ค่ะ พี่โทกต้องบอกว่า ล่าสุดเนี่ยที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง งานเทศกาลกินเจของจังหวัดภูเก็ตใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเป็นประเพณีของคนภูเก็ตครับ
ที่นี่เป็นประจำทุกปีเลยคือจัดงานใหญ่มากเลยใช่ไหมคะพี่โทก
ใช่ครับทุกปี ทุกปีก่อนโควิดนะครับหลังโควิดก็มีแบบ soft หน่อยครับ
แล้วปีนี้นี่บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะในงานเทศกาลที่ผ่านมา
โอ้ย ครับ ปีนี้ก็สนุกสนานกันมากครับ ก็ต่างคนก็ต่างกันมาคือเหมือนกับว่าหลังจากโควิดไปก็ไม่ค่อยได้มีกิจกรรมอะไรเยอะในภูเก็ตครับก็พอเป็นจุดเริ่ม
ค่ะ
ที่ดึงนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในภูเก็ตกันครับ
โอ้
ทำให้ประชาชน
แล้ว
อยากมาเที่ยว ตื่นตาตื่นใจมากขึ้นครับ
อาคือไม่ได้เป็นเฉพาะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เท่านั้นนักท่องเที่ยวแบบ ต่างจังหวัดหรือว่าคนไทยหรือทั้งต่างชาตินี่ก็มาเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาเยอะเลยครับ แต่บางคนเขาจะมาแบบช่วงกินเจ
อืม
กินเจเขาเน้นมางานกินเจเลย ครับมาสะเดาะเคราะห์มีมา
อ๋อ
เที่ยวที่อาร์มาถ่ายรูปอะไรเงี้ยเยอะเลยครับ
ค่ะ โอ้แล้วอยู่ดีๆเรานี่ไป ไปถ่ายรูปให้ประชาชนได้ไงคะที่มีการแชร์ออกมากัน
อ๋อก็ ด้วยความที่ชอบถ่ายภาพนะฮะแล้วก็ ไป ปฏิบัติหน้าที่ที่ไหนก็พกกล้องไป แล้วก็มีทีมงาน
อืม
ช่างภาพในของเกาะภูเก็ตเนี่ยเยอะมากก็ได้รู้จักกันทั้งเรียนและเรียนรู้สอนด้วยอะไรด้วยกับผมเนี่ยฮะแล้วก็
ค่ะ
วันนั้นก็ได้ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่จุดบริเวณใกล้ๆ ต้องปิดถนนใกล้ๆกับขบวนผ่านครับก็เลยต้องพกกล้องพกอะไรไปได้เก็บภาพบรรยากาศในงานครับแล้วเพื่อจะเอาไปลงเพจในเพจจราจร
อืม ค่ะ อืมแล้วโอ้โฮเห็นว่าฝีไม้ลายมือในการถ่ายภาพนี่ก็ใช้ได้เลยนะคะพี่โชค
ครับ ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
แล้วประชาชนเวลาที่
ทีมงาน ครับ
เขามาขอนี่เขาเกร็งไหมคะหรือว่ายังไงหรือเดินมาเลยพี่ถ่ายรูปให้หน่อย
ก็ ผมว่าก็ ส่วนหนึ่งก็เกรงหน่อยครับแต่ก็
อืม
พอเห็นว่าเราพกกล้องมาถ่ายรูปก็โอเค แล้วก็น่าจะเข้าใจครับ
อืม
บางทีก็ ไม่ต้องบอกก็เราก็ไปขอไปบอกไม่ได้ไปขอก็คือแบบไปมาพี่ผมถ่ายให้บางทีก็มาครอบครัวอย่างเงี้ย
อืม
ยืนถ่ายกับครอบครัวแต่อีกคนหนึ่งเป็นพ่อเงี้ยแล้วก็พี่มาผมถ่ายให้มาเออ
อืม ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ ครับ
อืมก็เลยทำให้เห็นภาพ
กันเอง กันมากกว่าครับชาวบ้าน
อ๋อเป็นชาวบ้านแล้วก็แล้วหากว่าเป็นต่างชาตินี่เขามีมาขอให้เราถ่ายให้บ้างไหมคะ
ใช่ครับ ก็มีครับส่วนใหญ่ก็ ด้วย อยู่ใกล้ๆแล้วก็ เราก็อยากจะถ่ายให้นะ เพราะบางทีเขามาครอบครัวเนี้ยมันก็เข้าใจเขานะบางทีอยากถ่ายได้เป็นคู่อย่างเงี้ยเขาเซลฟี่กันอยู่อย่างเงี้ยแต่อยากได้แบบ
อืม ค่ะ อืม
นี้เราก็โอเคบริการให้
แต่การถ่ายนี่เห็นว่าท่าทางในการถ่ายนี่ก็เต็มที่ทุ่มเทมากเลยนะคะ
<laughs> ครับสนุกมากกว่าครับ ก็เป็น โอ้ยสนุกนะสนุกครับทำงาน
งั้นค่ะ
ร้อนแต่ก็สนุกครับ
เอองั้นแสดงว่านี่ส่วนใหญ่คือปกติแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยอาจจะแบบรู้สึกเกรงกับตำรวจกลัวตำรวจแสดงว่าในพื้นที่เราเนี่ยประชาชนเขาค่อนข้างคุ้นเคยกับตำรวจดีเลยใช่ไหมคะ
ยิ่งตำรวจจราจรครับ ตำรวจจราจรสภ.เมืองภูเก็ตเนี่ยอย่าใกล้ชิดมากใกล้ชิดกับประชาชนมากครับ ในทุกวันของโรงพักเมืองภูเก็ตเนี่ยเขาจะโบกรถ ลงไปกลางแยกโบกรถช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเงี้ยแดดออกฝนตกเนี่ยทุกๆคนครับไม่ใช่แค่ผมนะผมว่า
ค่ะ
ในงานของตำรวจเราเนี่ย สามารถคือก็มีหลายคนที่ถ่ายรูปเก่งครับ
อืม
แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะจังหวะที่จะเป็นข่าวแบบนี้ครับ ก็มีหลายคนที่แบบไปเจอช่วยเหลือคนเงี้ยเราก็โอ้ยเห็นเยอะแยะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเราก็
อืม
ช่วยกันครับบางที
ค่ะ
ไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียวนะครับ
และเห็นว่า ทำเพจกันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับได้ทำเพจ จราจรสภ.เมืองภูเก็ตครับ
อืม มันเกิดขึ้นได้ไงคะทำไมเราถึงได้ทำเพจแบบเฉพาะของงานจราจรขึ้นมา
ครับเพจนี้ก็ เกิดขึ้นเพราะว่า มุมตำรวจมากกว่าครับผมว่า มุมที่น่าชื่นชม มุมที่
ค่ะ
ทุกคนหลายคนพบเจอ แค่ ได้สัมผัสตรงนั้นแต่ถ้าเราเอาไปลงเพจ เราสามารถให้กับ ประชาชนหลายคนนะหรือนักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาในภูเก็ตหรือว่าได้ชมในเพจผ่านเพจเงี้ยจะได้มีความรู้สึกอบอุ่นนะมาอยู่ภูเก็ต
ค่ะ
มีตำรวจน่ารักน่ารักแบบนี้ คอยอำนวยความสะดวก
อืม
เปลี่ยนยางรถบ้าง เปลี่ยนล้อบ้างพาข้ามถนนบ้างเด็กๆนักเรียนอะไรพวกนี้ก็เยอะแยะครับ ก็พี่ๆเขาก็สอนด้วยสอนน้องๆ
อืม
เนี่ย สารวัตร รองผู้กำกับก็คอยพูดถึงเรื่องนี้กันตลอดครับว่าช่วยอำนวยความสะดวกช่วยประชาชนเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่คาดคิด ครับก็สามารถ
อืม
คอยช่วยดูแลซึ่งกันและกัน บางทีเราก็ไปพบเห็นประชาชนช่วยเหลือกันเอง ก็เลยเก็บภาพมาอะไรเงี้ยครับบางทีก็มี
ค่ะ อาก็คือว่าเหมือนกับว่าเราสร้างเพจขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะแชร์เรื่องราวดีๆที่เราพบเจอบนท้องถนนหรือตอนเวลาปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะอย่างน้อยเป็นช่องทางประชาสัมพันธ์
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเป็นมุมดีๆของตำรวจครับ มุมภาพลักษณ์
อืม ค่ะ
ที่
แล้วเห็นว่า
ใครหลายคนไม่ได้มอง
ค่ะ อืมจราจรในเมืองภูเก็ตเนี่ยต้องบอกว่าก็เขาเรียกว่าบางวันนี่ก็ติดไม่แพ้ เมืองใหญ่ๆเลยใช่ไหมหรือว่าแบบกรุงเทพเลยใช่ไหมคะ
เอาผม เด็กกทมมาก่อน <laughs> เคยอยู่กรุงเทพมาก่อนผมว่ายังน้อยครับกรุงเทพเยอะกว่าอีก
อา ค่ะ
<chuckles>
ใช่ไหม
กรุงเทพเยอะกว่าใช่กรุงเทพเยอะกว่า แต่ที่นี่ก็ติดครับแต่ว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลา
ค่ะ
ยิ่งโรงเรียนเปิดมันติดครับและยิ่งถ้า
อืม
โรงเรียน ปิดเทอมเงี้ยก็รถก็น้อยลง
อืม
ไม่ติดน้อยติดน้อยครับ ไม่เหมือนกรุงเทพผมว่ากรุงเทพนั่นเยอะกว่า
อืม เออกรุงเทพติดจริงค่ะคือแบบ แทบทุกวันเลยเดี๋ยวนี้นี่รถติดมาก
ใช่ ครับ อันนี้ที่นี่พอ
พูดถึงเรื่อง ค่ะ
<coughs> ครับ
พูดถึงเรื่องไอ้นี่บ้างดีกว่า
เอาว่ามาเลยครับ
เอ่อก็คือเวลาคือถ้าหากว่า
ครับ
ส่วนใหญ่เนาะ ตำรวจจราจรเนี่ยจะเป็นตำรวจหน่วยแรกๆเลยที่จะมีปัญหากับประชาชนบ่อยมีเหตุปะทะกันค่อนข้างบ่อยอะไรอย่างงี้ แล้วตัวเราเองอะเป็นจราจรเราเจอเหตุการณ์พวกนี้บ้างไหม
ครับ ก็เจอครับเจอกันบ่อยครับเจอกันทุกวันแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบ
อืม
ไม่ถูกใจกันมากกว่าครับ
อืม อ่ะแล้วเราทำยังไง
ครับ ไม่ถูกใจ ก็
เราจัดการกับปัญหาตรงนั้นยัง
ใน ก็ต้องเรียกร้อยเวรมาเรียกบุคคลอีกคนนึงมาช่วยพูดอะไรเงี้ยครับ ยิ่งเดี๋ยวนี้
อืม
โรงพักเมืองภูเก็ตก็มี จราจรผู้หญิงเป็นรองสารวัตรจราจร
อ๋อ
ก็สามารถช่วยได้นะครับ <chuckles> ผมว่า
ค่ะ
ได้เป็นหนึ่งเดียวอยู่อีกหนึ่งคนครับ
อืมอ๋อที่นู่นเขามีจราจรผู้หญิงด้วย
ที่ทำให้การพูดคุยเนี่ยซอฟต์ลง ใช่มีครับมีครับ น่าจะเป็นคนแรกเลย <chuckles> คนแรกๆเลย
โอ้น่าสนใจ ใช่ไหมน่าสนใจไม่ค่อยเห็นจราจรที่เป็นผู้หญิงเลยนะส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นสายอำนวยการหรือไม่ก็สอบสวนอะไรอย่างนี้ซะเยอะ
ใช่ใช่ใช่ครับที่นี่ได้มีจราจรผู้หญิงอยู่ครับเป็น ร้อยเวรอยู่ครับ เขามีอะไรก็เดี๋ยวพี่เขาก็มาพูดให้การโกรธอะไรหรืออารมณ์ตอนนั้นก็ลดลงแต่บางทีเราก็
อืม อ๋อ อืม
เขาต้องเข้าใจนะเพราะว่าอากาศร้อนบ้างอะไรบ้าง อารมณ์ทุกคนมีอยู่แล้วครับครับแค่ต้อง
อืม อืม
ไม่ไป โต้เถียงเขามาก
ค่ะ
เดี๋ยว อารมณ์ก็จะลดลงพออารมณ์ลดลงก็ค่อยพูดเรื่องความถูกต้องของข้อกฎหมายเอาครับ
อืม อืมแล้วอย่างนี้นักท่องเที่ยวนี่เขามีผิดกฎจราจรบ่อยไหมคะเพราะบางทีต่างบ้านต่างเมือง
ก็มีครับมีครับก็บางทีเขาไปเช่ารถจักรยานยนต์มา แล้ว ไม่ได้หมวกมาก็มีบ้างครับ
อืม
หรือว่าบางมัน แต่จริงๆ ทุกที่เขาจะให้นะครับ คือตามผมว่าเขาน่าจะขับรถแล้วก็ไปดู ชาวบ้านเขาใส่ยังไงเขาก็ ไม่น่าจะไม่ใส่เหมือนกัน
อ๋อ
เป็นไปตามเข้าเมืองตาหลิว
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็คือที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราอยากให้อุบัติเหตุมันลดลงหรือว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่เกิดความสูญเสียเราอาจจะต้องสวมแล้วก็เป็นแบบอย่างให้นักท่องเที่ยวเขาด้วยเนาะ
ครับ ใช่
เออบางทีเขาเห็นเราไม่ใส่เขาก็งงว่าเขาจะต้องใส่ทำไมในเมื่อปกติคนส่วนใหญ่ไม่ใส่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อาดังนั้นเนี่ยก็
มาแบบชิวๆเลย
รณรงค์
นักท่องเที่ยวเนี่ยครับ
แล้วเขาไม่โวยวายเหรอคะ
ใช่ แต่ที่นี่ก็ ไม่ครับไม่ครับก็บอกไปก็มีน้องก็บอกครับว่าเอ้ยมันผิดแบบนี้นะแบบนี้เออ
อืม อื
เขาก็ต้องปรับ
ม
ครับ พอโดนจับแล้วก็ต้องปรับ
ค่ะ ใช่ไหม
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใช่
อา
ครับ
แล้วอย่างงี้โดยส่วนใหญ่แล้วที่เราปฏิบัติหน้าที่บนท้องถนนน่ะค่ะพี่โทกว่ามีข้อหาอะไรที่เขาละเมิดกันเยอะที่สุด กฎจราจรอะ
ก็ หมวกหนึ่งแล้วก็
หนึ่ง
ครับ ผ่าไฟแดง
อืม
เดี๋ยวนี้มาฮิตมาเลยครับ เรื่องการผ่าไฟแดงนี่ฮิตมาเลยครับไรเดอร์ต่างๆนี่ครับ
อืม อ๋อ
ฮิตเลย ผมว่าไม่ใช่แค่ภูเก็ตหรอกครับ
ฮิตเลยเหรอ
<chuckles> ไม่ผมว่าอาจจะเป็น
กรุงเทพก็ฮิตค่ะ
<chuckles> ผมว่าเป็นทุกที่ครับถ้ามีไรเดอร์ ครับ
อืม
เพราะว่า
เอ๊ยอย่างงี้ค่ะ
อาจจะเป็นเหมือนถ้าเล่นเกมก็จะรู้ ว่าเฮ้ยเราต้องเก็บแต้มเก็บนี่นู่นนี่นั่น
อืม
ทำยิ่งทำความเร็วได้ดีส่งของได้เร็วก็แต่ว่านี่แหละ
อืม
ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครับ
อืมแล้วเราได้มีการลงไปตักเตือนอะไรบ้างไหมคะพี่เวลาเจอเคสแบบเนี้ย
มีครับ มีครับบางทีแบบ เปิดไฟเขียวแล้ว กดโทรศัพท์อย่างเงี้ย
อืม
ก็มีก็เห็นก็เข้าไปตักเตือน
อืม
ที่นี่ก็จะตักเตือนก่อนครับตักเตือนแล้วก็เจอกันบ่อยๆถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็ว่าเออเนี้ยคนเนี้ยเราได้ตักเตือนไว้แล้วนะ
อืม
พอเจออีกครั้งก็ต้อง
อื
กวดขัน
ม อืมก็คือใช้วิธีการ
ครับ
บันทึกภาพไว้ด้วยว่าเราคนเนี้ยเราได้เตือนแล้วนะพอครั้งต่อไปเราก็จะได้บอกเขาได้ว่าเนี่ยครั้งที่แล้วเราเตือนแล้วนะคุณยังไม่ยอมทำตามอย่างงี้ใช่ไหม
ครับใช่ใช่ใช่เพราะเราจะมีกลุ่มในกลุ่มของตำรวจครับว่าเหมือนใครที่ทำความผิดไปแล้วแล้วเราได้ตักเตือนเราก็ถ่ายรูปส่ง
อืมอย่าง อืม
พอเราถ่ายรูปส่งปุ๊บเขาก็กระทำผิดซ้ำอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือเต็มใจที่จะโดนปรับแน่นอนนะเราก็ต้อง
ค่ะ
จัดการให้
อา
กวดขันนะครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ย
ถือว่าได้เตือนแล้ว
อย่า
ครับ
อย่าคิดว่าอ๋อ ครั้งที่แล้วเจอคนนี้เขาเตือนแล้วไม่เป็นไรครั้งหน้าเจอคนใหม่แต่ที่จริงแล้วก็คือที่นี่มีการแบบส่งข้อมูลถึงกันใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมก็ดีนะคะเพราะว่า
ยิ่งเด็กครับใช่
เด็กเด็กนักเรียนน่าจะเยอะเลยที่ไม่ใส่
ก็ทาง ใช่ครับนี่เด็กนักเรียนนี่ทาง จราจรเมืองภูเก็ตครับก็ได้ไปทำ TOR กับ ไปทำข้อตกลงกันกับ
ค่ะ
โรงเรียนมหาลัยครับแล้วก็ เขตพื้นที่ทุกที่ครับแล้วก็มีพี่ๆเขาไปสอนเรื่องข้อกฎหมายการขับขี่ปลอดภัยเป็นประจำครับ
อืม อืม
ก็ที่นี่ก็ถือว่าการรณรงค์นี่เต็มที่ครับ
อืม
แต่พอถึงเวลาที่ต้องตั้งด่านก็ต้องเต็มที่เหมือนกันเพราะว่าได้ไปอบรมได้ไป
อืม
ประชาสัมพันธ์อะไรเรียบร้อยครับที่นี่
อ๋อเห็นว่ามีการไปสอนเด็กด้วยใช่ไหม
น้องๆเด็กๆอย่างเงี้ยครับผู้ปกครอง ใช่ครับใช่ครับก็มีบ้างไปสอนครับ
อืมแล้วเราเข้าไปสอนเรื่องอะไรบ้างอะคะที่ว่าลงไป
เหมือนผมเนี่ยผมจะไปสอนเรื่องการ บริหารการจัดการการโบกรถ ในโรงเรียน ครับ
อืม
ว่ามีอาสามี ลูกเสือครับมาช่วยพอโรงเรียนจัดกิจกรรม พอมีผู้ปกครองเข้ามา
ค่ะ
นักเรียนก็สามารถ โบกรถได้ ช่วย
อืม
ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็สามารถใช้รู้หลักวิธีการข้ามถนน ขับยังไงให้ปลอดภัย ใช้รถใช้ถนนยังไงครับ
อืม แล้วเด็กๆให้การร่วมมือดีไหมคะพี่
เด็กๆสนุกกันเลยครับ <chuckles>
จริงเหรอ
พอไปสอนแล้วเด็กๆสนุกกันเลยครับใช่ คือแบบไม่เคยทำท่าทางนี้ทีนี้น้องๆน้องๆที่ขับรถในภูเก็ตเนี่ยเขาจะรู้
อ๋อ
สัญญาณมือ
ค่ะ
สัญญาณจราจรครับว่าเออทำท่านี้อ๋อเบรกรถนะ
อืม
ทำท่านี้ปล่อยรถนะแล้วน้องๆพวกเนี้ยก็จะ
อืม
อาจจะไปพูดกันกับพ่อแม่ ในรถว่าเออนี่เนี่ยวันก่อนไป พี่ๆเขาคนนี้ก็สอนอะไรเงี้ยก็มีครับผมว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่
อืม
ควรที่จะมีในการศึกษาด้วยเรื่องการจราจรเนี่ย
อา
การ
อืม
กฎหมายจราจรครับอันนี้สำคัญ
อืมก็เลยทำให้เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปปลูกฝังเนาะเขาเรียกวินัยจราจรให้กับเด็ก
ใช่ใช่ครับ
เพราะเด็กต่างจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่คือสักม
ใช่ครับ
ที่จริงป5ป6ก็เริ่มที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียนหรือไปตามที่ต่างๆกันแล้วนะ
ถูกถูกครับผมก็ขับประมาณนั้นแหละ
อืม
<chuckles> อายุประมาณนั้นแหละครับ
แล้วเดี๋ยวนี้พี่โทกยังเล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่ไหมคะ
ก็มีไปเล่นบ้างครับ ช่วงนี้ฝนตกไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่ครับ
อืม อ๋อเห็นว่าเปลี่ยนกิจกรรมแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับไม่แต่ก็ไปเล่นอยู่บ้างครับ ไม่ใช่ว่าแบบไม่เล่นเลย นานๆก็ไปสักทีสองทีมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศถ้าสภาพอากาศดีก็จะไป
แล้วอย่างนี้ตอนเนี้ยคนยังฮิตเล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่ไหมพี่ที่ภูเก็ต
ถามว่าฮิตไหม ส่วนใหญ่คนที่เล่นปัจจุบันนี้เป็นคนชอบ
ค่ะ
รักในการเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะอันนี้คือคนที่ไม่ใช่ตามเทรนด์นะครับ
อืม
เนี่ยเขาจะไปเล่นกัน
อืม
ก็ยังมีกันเต็ม
อ๋อ
หลายยิ่งมีสนามในภูเก็ตเยอะ
ค่ะ
เด็กๆก็จะมาเล่นเยอะครับ แต่ยิ่งนักท่องเที่ยวบางคนเขาก็พกเซิร์ฟสเก็ตติดรถมา
อืม
มาเที่ยวภูเก็ตก็เอาเซิร์ฟสเก็ตไปด้วย เพราะว่าที่ภูเก็ตนี่เพียบเลย
อ๋อ ค่ะ
ทั้งทิศตะวันตกทั้งทิศตะวันออก ทั้งด้านประตูเมืองก็มีสนามให้เล่น
อืม
ครับ
ค่ะ อ่ะแล้วมีถนนสายไหนที่เขาเตรียมไว้สำหรับเล่นเซิร์ฟสเก็ตบ้างไหมคะที่ของภูเก็ต
ส่วนใหญ่บนถนนไม่ค่อยมีครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบ
อืม
สนามมากกว่าครับเป็นสวนสาธารณะที่ออกกำลังกาย เช่นสะพานหินนะครับเขาก็ไป
อืม ค่ะ
ครับ
อ๋อก็ไปเล่นที่นู่นได้
ก็น่าจะปลอดภัยกว่าปลอดภัยกว่าครับ
อืม
ไม่ใช่เล่นบนถนนเดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัย
อืม ใช่ใช่เอาแล้วอย่างนี้ตอนนี้นักท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตนี่เป็นยังไงบ้างคะมีเริ่มกลับมาเที่ยวกันเยอะ มากขึ้นไหมคะ
โอ้ย เดี๋ยวนี้กลับมา นั่นแหละครับที่บอกว่ารถติดครับนักท่องเที่ยวมาเริ่มเยอะเลยครับเพราะว่าภูเก็ตนี่มีทั้งเซิร์ฟทะเล
อืม ค่ะ
เซิร์ฟสเก็ตสเก็ตบอร์ดกิจกรรม
อืม ค่ะ
วิ่งวิ่ง trail เดินป่าวิ่งมาราธอนไตรกีฬาก็เริ่มมาแล้วปั่นจักรยานผมมาทุกกิจกรรมเลยครับ
อืม ค่ะ
ในภูเก็ตครับ แล้วกลุ่มคนที่เล่นกีฬา extreme ที่เขาชอบเขาก็จะมา มากันมากันคือ
ค่ะ
ภูเก็ตเขามีกิจกรรมพวกนี้จะมาเรื่อยๆครับ
อืม
ก็รู้ว่ามีงานที่นี่เขาจะไป
อ่ะแล้วอย่างนี้การดูแลยาก ค่ะการดูแลยากไหมคะ
หมายถึงยังไงครับ
การดูแลเวลาโอ้โหคนเยอะการจราจรมันก็จะแบบมาหลายรูปแบบเลย
อ๋อมันไม่ได้เยอะแบบ เยอะมากๆ
อืม
แต่ว่า มันก็เป็นมาเยอะแบบปกติของที่นี่ครับ
ค่ะ
ก็การจราจรก็ ทางที่นี่เขาก็จะประจำจุด แยกคนละแยกคนละแยกคอยดูแลครับ
อืม อ้าวแล้วกาวเห็นว่าตรงแถวเขาเรียกอะไรนะโอทาว
โอทาว
นี่
ถนนถลาง
คนก็ยังเยอะ
คนเยอะครับคนเยอะยิ่งช่วงนี้ก็มีรถบัส มีนักท่องเที่ยวเป็นรถบัสเหมือนเมื่อเช้าก็เจอครับก็พอเราไป
อืม
ออกนอกพื้นที่เนี่ยนะครับจราจร เราจะออกนอกพื้นที่ขับรถออกไปคอยดูแลประชาชนเงี้ยแล้วก็จะเจอนักท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
ข้ามถนนเงี้ยแล้วเราก็เห็นแล้วก็ช่วยบริการเขา ครับ
อืมก็ช่วยดูแลเนาะถ้าหากว่ามีนักท่องเที่ยวมาแล้วก็อาจจะมีการช่วยดูเรื่องการจราจรเพราะว่าตรงนั้นรู้สึกว่าจอดรถค่อนข้างยาก
ใช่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 ก็มีการใช่ใช่ใช่ครับมีการปรับว่าวิธียังไงทำยังไงถึง
เลยใช่ไหมคะ
แก้ไขปัญหาการจราจรได้ก็มีการประชุมมานั่งคุยกันทุก ทุกเครือข่ายของภูเก็ตครับ มีทั้งสจรมีทั้ง
อืม
มูลนิธิโรงพยาบาลอะไรเนี่ยเราก็มานั่งดูข้อมูลว่าอุบัติเหตุตรงเนี้ย เป็นแบบไหนบ้างรถเยอะไหม วิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างเพราะในภูเก็ตนี่เขาไม่ได้นิ่งนอนใจไฟสัญญาณไฟเหมือนในโรงพักเมืองภูเก็ตนะครับจราจรคนไหนขับไปถึงก็เห็นสัญญาณไฟเสียเงี้ยถ่ายรูปแล้ว
อืม ค่ะ
ถ่ายรูปไว้ตรงนี้แยกนี้นะ เสียไปหนึ่งดวง เราก็แจ้งมาทางในไลน์แล้วก็เดี๋ยวให้พี่เขาอีกคนนึงก็จะประสานให้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกิ
อืม
ดอันตรายครับ
อืม
ทางแขวงอะไรเงี้ยเขาจะก็คอย contact กันตลอดครับ
ค่ะ คือไม่ได้ทำเฉพาะยืนตามแยกไฟแดงหรืออะไรเท่านั้นแต่ว่ามีการขับตระเวนดูแลความเรียบร้อยด้วยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับเหมือนก็ไปเจอตรงไหนมีหลุมแล้วเราแจ้งแล้วเริ่มแจ้งแล้ว
อืม
แจ้งเทศบาลแจ้งอะไรนะครับ ก็ไม่ใช่แค่ใครอยู่จุดไหนก็ดูแลแค่นั้น
อ๋อเราก็ช่วยดูแล
ดูแล ดูแลทุกอย่างเลยฮะ
ก็ถือว่าการจราจรของสภ.เมืองภูเก็ตเป็นอีกที่หนึ่งที่มีความเข้มแข็ง มากๆเลยนะคะ
ครับ
จากหลังจากที่ฟังเนี่ยเพราะว่า
ครับ
เขาเรียกว่ามีการทำงานประสานงานกันด้วยทั้งตัวของจราจรภายในเองและยังมีการประสานกับหน่วยงานของเมืองภูเก็ตด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเทศบาลเทศบาลจังหวัดเราจะเข้าไปร่วมแล้วก็ไป
อืม
เสนอว่าเนี่ยเป็นแบบนี้ต้องปรับอย่างนี้ แล้วก็มาพูดคุยกันแล้วก็แก้ปัญหานะครับตรงไหนเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตเกิดจากอะไร
อืม
ลงพื้นที่ครับ พอลงพื้นที่ปุ๊บไปดูว่าเกิดจากผิวถนนสภาพแวดล้อมแสงไฟ อะไรพวกเนี้ยเราก็มานั่งประชุมกันแล้วก็จะแก้ปัญหาตรงนั้น
อืม
เพื่อที่จะลดอุบัติเหตุให้มากที่สุดครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคนไปร่วมด้วยเหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็น เออเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย
ไปร่วมประชุมด้วยเหมือนกัน ครับ
ค่ะเพราะว่าอยากเห็นภาพอย่างนี้แหละค่ะเกิดขึ้นเนาะความร่วมมือระหว่างตำรวจกับหน่วยงานราชการอื่นๆรวมถึงภาคประชาชนเพราะว่าลำพังตำรวจเองเนี่ยอาจจะดูแลได้ไม่ครอบคลุมแต่ถ้าหากว่าช่วยกันหลายๆหน่วยเนี่ยมันก็จะแบบเขาเรียกว่าเวลาเกิดปัญหามันจะแก้ได้ไว
ครับใช่ครับ
มากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างถนนเป็นหลุมเป็นบ่อบางคนมองข้ามเนาะแต่บางที
ใช่ครับ
ใครขับมาเร็วๆแล้วไม่ระวังนี่คือล้มแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุแรงได้ก็จริง
ถูกครับถูกครับ ถูกครับ
อืม
ที่นี่นี่ไม่ได้เลยนะครับพอ
ก็ถือว่า
ในสภาพของภูเก็ตเนี่ยมันจะมีช่วงจังหวะที่เป็นฝนเยอะ พอเป็นฝนเยอะมันก็มีน้ำท่วมขังถ้าจุดไหนที่มีหลุมเนี่ย
อืม
คนที่ขับมอไซค์มาลองนึกถึงนะคนขับมอไซค์มา ไม่รู้ว่ามีหลุมหรือไม่มีหลุม
ค่ะ
ถ้าเราไม่แก้ปัญหาตรงนั้นก่อนถ้าเราไม่ไปแก้ปัญหาก่อนที่จะเกิดเหตุก่อน เราก็จะเจออุบัติเหตุเยอะ
อ
ที่นี่ก็ต้องแบบ
ื ม
หาวิธีแก้ปัญหาก่อน ครับแล้วไม่ใช่แค่ตำรวจจราจร
ค่ะ
ประชาชน ตรงนี้ ไฟเสียตรงนี้เป็นแบบนี้ประชาชนก็จะโพสต์มาแล้วเราก็ไปเก็บข้อมูลว่าตรงไหน
อืม
ครับก็ประชาชนก็เป็นส่วนหนึ่งที่คอยดูแลกับจราจรเนี่ยเราตำรวจเนี่ยครับคอยดูแลซึ่งกันและกันครับแบบนี้ครับผมว่าแบบนี้
อืม อือฮึ ค่ะ
สนุก ครับคอยดูแลแล้วร่วมงานด้วยกัน
อืมในเพจ
แล้วทำให้
นี่คนแจ้งมาเยอะไหมพี่
ไม่ในเพจผมไม่ได้รับแจ้งแบบนั้นครับส่วนใหญ่จะเป็นเพจของจังหวัดครับแล้วพอจังหวัดปุ๊บมันมีคนนู้นคนนี้ที่รู้จักก็ส่งไลน์เข้ามา
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อื
แล้วก็ลงไปแก้ปัญหาตรงนั้นครับ
ม ก็เป็นถือว่าเป็นเครือข่าย
แต่ส่วนในเพจจราจรเป็นประชาสัมพันธ์มากกว่าในเพจจราจรครับ
อืมๆก็สามารถไปติดตามกันได้ ใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
ทักแบบพูดคุยกับแอดมินได้
เฮ้ยไม่ค่อยตอบ
<laughs>
ดูแลคนเดียว ไม่ค่อยตอบ
<chuckles>
ส่วนใหญ่
ตอบ
ไม่ค่อยตอบถ้ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ให้มาพูดคุยที่โรงพักดีกว่าครับ
เผื่อว่าแฟน อืม
เพราะแอดมินก็ ทั้งบกรถด้วยอะไรด้วย
<chuckles>
ไม่ค่อยได้ตอบนะครับ
อาจจะไม่มีเวลาตอบ
ครับมันมีร้องเรียนอย่างเงี้ย แล้วก็ ก็มีต้องไปแจ้งบ้างอะไรบ้างแต่ว่าไม่ได้ดูแลขนาดนั้นครับ
ค่ะ แต่ก็ถือว่า
ส่วนใหญ่ ในเพจใช่
แต่ว่าคือเราทำความดีเนี่ยไม่ต้องเป็นสิ่งใหญ่หรอกแค่เราตั้งใจปฏิบัติหน้าที่หรือทำอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้ประชาชนเห็น แล้วเดี๋ยวนี้ประชาชนเขาดูได้ว่าแบบอันไหนแบบตั้งใจทำจริงๆ
ครับ ใช่ใช่ครับอันนี้จริงครับ
อืม ค่ะอยากจะฝากอะไร บ้างถึงตำรวจด้วยกันเองเนี่ยที่บางทีอาจจะท้อค่ะพี่โทกเพราะว่ายิ่งจราจรเนี่ยต้องบอกว่าโดนประชาชนมองในแง่ลบก่อนเลยเห็นหน้าปุ๊บเห็นหมวกทรงปิงปองมานี่ มองแง่ลบก่อนแล้ว
กลัวแล้ว อยากจะฝากน้องใหม่หรือว่าพี่ๆที่เป็นจราจรหรือว่าตำรวจทุกคนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราทำดีไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปหวังอะไรครับ ความดีนั้นอ่ะ ไม่มีใครเห็นก็ได้ แต่คนที่เห็นน่ะคือเรา เราเป็นคนเห็น
อืม
ไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็นก็ได้ แล้วความดีนั้นอ่ะ ไม่ต้องให้ใครชื่นชมหรอก เนี่ยมันจะสร้างหมุนเวียนมากับ มาหมุนเวียนในความรู้สึกของเราเราเห็นประชาชนยิ้มเราก็ยิ้ม นั่นหมายความว่า ประชาชนได้โอเคกับเราแล้วไปเจอคนที่เขาแอนตี้กับตำรวจอย่างเงี้ย แต่เราไปช่วยเหลือเขาเนี่ยต่อให้เขาแอนตี้ไปเท่าไหร่ เขามอง ตำรวจในมุมลบเท่าไหร่ก็ปล่อยเขามองไป แต่เราทำ ลงมือทำครับ ผมว่าเชื่อว่า เดี๋ยว มุมมองของตำรวจเนี่ยจะเปลี่ยนไปครับ
อืมก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โทกมากนะคะ10ตำรวจเอกเนตรพิรุณสุขศรีนะคะที่วันนี้ก็มาพูดคุยกัน
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เราก็นำเสนอเรื่องราวบ่อยๆเนาะเพราะว่าหนึ่งแล้วเรารู้จักกันแน่นอน
ครับ
<laughs> เราก็เลย
ครับ
เห็นภาพพี่ๆบ่อยๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือมันมาจากสิ่งที่พี่ได้ทำจริงแล้วก็มีประชาชนเห็นแล้วเขาก็บันทึกภาพเอาไว้แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้พี่ตำรวจทุกคนด้วยรวมถึงพี่ๆตำรวจจราจรสภ.เมืองภูเก็ตด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวคอยติดตามแล้วก็เดี๋ยวแชร์ข่าวสารจากเพจด้วยกันบ่อยๆก็จะได้เป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวด้วย
ครับ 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 ครับ
นะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่โทมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมยินดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะก็ในสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดคุยกับใครเรื่องอะไรนั้นก็สามารถติดตามกันได้วันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ